SUZUKI BANDIT1250 สปอร์ต naked สายทัวริงยอดนิยม ปี 2007 ถึงปี 2016 SUZUKI BANDIT1250 รถจักรยานยนต์สไตล์สปอร์ต naked และทัวริงที่มาพร้อมระบบระบายความร้อนด้วยน้ำได้รับความนิยมอย่างแพร่หลายในยุโรป โดยความอเนกประสงค์ทำให้ Bandit 1250 กลายเป็นมอเตอร์ไซค์สปอร์ตพื้นฐาน ที่ตอบโจทย์การใช้งานหลากหลายรูปแบบ วิวัฒนาการจากเครื่องยนต์ระบายความร้อนด้วยน้ำมัน สู่ระบบระบายความร้อนด้วยน้ำ ก่อนหน้านี้ Suzuki เคยเปิดตัว Bandit 1200 ที่ใช้เครื่องยนต์ระบายความร้อนด้วยน้ำมัน ในยุค 90 และขยายตลาดสู่คลาสใหญ่สุดด้วย GSX 1400 ในช่วงปี 2000 โดยยังคงเอกลักษณ์ของเครื่องยนต์ระบายความร้อนด้วยน้ำมันเอาไว้ แต่ด้วยข้อจำกัดด้วยความร้อนที่เกิดขึ้น และกฎระเบียบด้านมลพิษที่เข้มงวดขึ้น Suzuki จึงตัดสินใจพัฒนามอเตอร์ไซค์ naked ขนาดใหญ่ให้เป็นระบบระบายความร้อนด้วยน้ำ และมีแผนที่จะสร้างมอเตอร์ไซค์สายพันธุ์ใหม่ ที่สามารถใช้งานได้ครอบคลุม ไม่เพียงแต่กลุ่ม naked เท่านั้น แต่ยังรวมถึงมอเตอร์ไซค์สปอร์ตทัวริงไปจนถึง grand tourer อีกด้วย ตัวอย่างที่ชัดเจนคือ Bandit 1200F แม้จะใช้ชื่อ Bandit แต่รุ่นนี้มาพร้อมกับชุด fairing แบบเต็มคัน ไม่ได้เป็นรถสปอร์ต Panigale หรือรุ่นเรือธงระดับ high-end แต่ถูกออกแบบมาให้มีคุณสมบัติของเครื่องยนต์ และอุปกรณ์ที่เหมาะสมกับการใช้งานที่หลากหลาย ตั้งแต่การขับขี่ในเมือง ไปจนถึงการเดินทางท่องเที่ยวระยะไกล แนวคิดนี้ได้รับความนิยมอย่างมากในยุโรป และช่วยให้ซูซูกิประสบความสำเร็จในการเพิ่มยอดขายอย่างต่อเนื่อง ขุมพลังเครื่องยนต์ระบายความร้อนด้วยน้ำ เครื่องยนต์ระบายความร้อนด้วยน้ำที่พัฒนาขึ้นใหม่นี้ มีความจุ 1,254 ซีซี ด้วยขนาดกระบอกสูบ 79 คูณ 64 มิลลิเมตร ให้กำลังสูงสุด 74 กิโลวัตต์ 100 แรงม้า ที่ 7,500 รอบต่อนาที และแรงบิดมหาศาลถึง 107 นิวตันเมตร หรือ 10.9 กิโลวัตต์เมตร ที่ 3,500 รอบต่อนาที ซึ่งสร้างแรงบิดในช่วงรอบต่ำที่ทรงพลังอย่างไม่เคยมีมาก่อน กำลังเครื่องยนต์ 3,000 ถึง 4,000 รอบต่อนาทีนั้นยอดเยี่ยมมาก แม้จะอยู่เหนือรอบเดินเบาเล็กน้อยที่ 2,000 รอบต่อนาที แรงบิดก็ยังคงควบคุมง่าย ไม่ทำให้เครื่องยนต์เหนื่อยล้า ซึ่งได้รับการตอบรับอย่างดีจากผู้ใช้งานจริง ความอเนกประสงค์ที่หลากหลาย เดิมที Bandit 1250 มีเพียง 2 รุ่นคือ รุ่น Naked และรุ่น S แฟริ่งครึ่งคัน ต่อมาได้เพิ่มรุ่น F แฟริ่งเต็มคันเข้ามา และยังมีรุ่นที่มาพร้อมกล่องสัมภาระเป็นอุปกรณ์มาตรฐาน ทำให้กลุ่มผลิตภัณฑ์นี้ กลายเป็นมอเตอร์ไซค์สปอร์ตขนาดใหญ่ ที่มีความอเนกประสงค์อย่างแท้จริง Suzuki มีชื่อเสียง ในฐานะรถจักรยานยนต์ที่เหมาะสมกับการทัวริง และชื่อเสียงนี้ ก็ยิ่งเสริมความต้องการในตลาดให้เพิ่มขึ้น ถือเป็นกลยุทธ์ที่ประสบความสำเร็จ โดยไม่ได้เน้นแค่ประสิทธิภาพสูงสุดเพียงอย่างเดียว ในความเป็นจริง Bandit 1250 ได้รับการยอมรับว่า เป็นรถสปอร์ตอเนกประสงค์ระดับกลาง รวมถึงด้านราคา โดยอุปกรณ์ที่ใส่ใจในรายละเอียด และคุณภาพที่สมบูรณ์แบบ เช่น เบาะนั่งปรับระดับความสูงได้ 2 ระดับ ที่ถูกใจนักบิดสายทัวริงเป็นพิเศษ ภาพลักษณ์ของแบรนด์ที่แข็งแกร่งนี้ ได้ช่วยผลักดันให้ซีรีส์อย่าง SV650 และรุ่นอื่นๆ เข้ามาครองส่วนแบ่งในกลุ่มรถขนาดกลางได้สำเร็จ ซึ่งแตกต่างอย่างสิ้นเชิงกับยุครุ่งเรืองของสปอร์ตเรปลิก้าที่ GSX-R เคยเป็นผู้นำ และเป็นแบรนด์ที่ล้ำสมัยที่สุดในอุตสาหกรรมในยุคนั้น SUZUKI BANDIT 1250 ได้รับการตอบรับเป็นอย่างดี จากผู้ใช้งานจำนวนมาก แต่เมื่อรุ่น F ที่มีแฟริ่งเต็มคันออกสู่ตลาด การผลิตรุ่น Naked ก็ต้องหยุดชะงักในยุโรป ซึ่งการขับขี่ด้วยความเร็วสูงเป็นเรื่องปกติ ขณะรุ่น S และรุ่น F ที่มีแฟริ่งครึ่งคัน ก็ยังคงจำหน่ายควบคู่กันไป โดยมีการผลิตต่อเนื่องกันมายาวนานเกือบ 10 ปี จนถึงปี 2016 เป็นยังไงบ้างครับเพื่อนๆ กับตำนาน Bandit 1250 ท่านเพื่อนๆท่านไหนมีรถรุ่นนี้ ก็มาแชร์กันใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ แล้วเจอกันในคลิปหน้า สวัสดีครับ